เบิ้ล ปทุมราช ใจสลายสูญเสียน้องชายสุดที่รักจากเหตุสลดตกน้ำ เบิ้ล ปทุมราช ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังออกมาแจ้งข่าวเศร้าการสูญเสียครั้งใหญ่ในครอบครัวเมื่อน้องชายเสียชีวิตจากเหตุสลดพลัดตกน้ำแม้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านจะช่วยกันค้นหาเต็มที่แต่ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแรงสุดท้ายก็ต้องรับข่าวร้ายอย่างไม่มีใครคาดคิดเมื่อมีการยืนยันอย่างแน่นอนแล้วเบิ้ลได้โพสต์ทั้งน้ำตาว่า น้องผม ไม่อยู่กับผมแล้วครับ พร้อมกันนี้เบิ้ลยังเขียนข้อความสุดสะเทือนใจถึงน้องในอีกโพสต์ว่า มึงส่งพี่เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วรู้ไหม พี่จะไปต่ออีกยาวๆพี่จะดังขึ้นอีกเรื่อยๆ พี่จะดูแลทุกอย่างของครอบครัวมึงเองรักมึงนะไว้เจอกัน สักวันพี่ก็ต้องไป นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้แจ้งว่าศพของน้องตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดอำนาจเจริญหากแฟนคลับหรือผู้ที่เคยรู้จักอยากไปบอกลาน้องเป็นครั้งสุดท้ายทั้งนี้ทางสนุขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัว เบิ้ล ปทุมราชและเป็นกำลังใจให้ผ่านการสูญเสียครั้งนี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็ง